ทีนี้วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้ให้สัมภาษณ์ มีอยู่สองสามเรื่องที่น่าสนใจมากนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทิน วันนี้พูดถึงกรณีการโยกย้ายนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปปฏิบัติราชการแทนผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็พลพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็มาปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการ อธิ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะ คุณ รัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยเปิดเผยเป็นครั้งแรกว่า เนื่องจากต้องการให้องค์กรเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมเป็นหลักนะ การที่รักษาการคนใหม่เข้าทำหน้าที่ที่ DSI เนี่ย ก็ต้องทำให้องค์กรเนี่ยเดินต่อไปได้การสอบสวนคดีต่างๆที่สำคัญสำคัญเนี่ย ยืนยันว่าต้องมีการสอบสวนทุกประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อไปนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังท่านรัฐมนตรีพูดครั้งแรก นี่คือคนที่เซ็นคำสั่ง ย้ายสลับ
อืม
เจ้าตัวว่ายังไงฮะ
สิ่งที่เราต้อง ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเนี่ยก็เพราะว่า เราต้องการให้องค์กร อยู่ โดยได้รับความเชื่อมั่นจาก สังคม นะครับเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้น <coughs> การที่ รักษาการอธิบดีท่านใหม่ที่เข้าไปก็ต้องต้องดูต้องดูอะไรที่มันเป็นเรื่อง ที่ทำให้องค์กร เดินได้อยู่และในความเชื่อมั่นของสังคม เป็นหลักก็ต้องดำเนินการ นะครับ
แล้วก็ยืนยันนะฮะว่า คดีต่างๆนะก็ต้องสอบสวนทุกประเด็นนะแล้วก็ให้องค์กรเดินหน้าไปได้ได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมนะสิ่งที่ทำมาเนี่ยต้องไม่สูญเปล่า แล้วก็วันนี้ก็มีการเปิดเผย ว่ารักษาราชการแทนอธิบดี DSI พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล ลงนามคำสั่ง DSI นะฮะคำสั่งกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ หนึ่งร้อยทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องให้ข้าราชการปฏิบัติราชการ นะ ก็คือคำสั่งแต่งตั้ง นะเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ นะต่างๆมีการมอบหมายอะไรยังไงบ้างนะ นะ ไปดูในเอกสารฮะบัญชีรายละเอียดฮะ นี่ ก็จะมีรายละเอียดนะว่าใครไปปฏิบัติหน้าที่เป็นระดับผู้อำนวยการนะฮะ ระดับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามหนี้นอกระบบและอำนวยความเป็นธรรมนะฮะ ผู้อำนวยการกองคดีความมั่นคงผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยการข่าวอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นี่อันนี้คือการ แล้วก็มีรองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติศูนย์ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินทางอาญานะฮะ อันนี้ แต่งตั้งจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการพิเศษว่าที่ร้อยตรีธวัชชัยนะ
ค่ะ
ไปเป็นรองผอ.เลยนะเรื่องคดีฟอกเงินนะ นี่เป็นการแต่งตั้งทั้งหมดนี่ยี่สิบเจ็ดรายชื่อฮะ นะ ให้ขึ้นไปเป็นระดับผอ.กับรองผอ.นะฮะ นะกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบอย่างเงี้ยนะ คือ คนในเท่านั้นที่จะรู้ว่าใครเป็นใครเอางี้ดีกว่า ผมเนี่ยเช็คจากคนที่ทำงานสัมผัสกับ DSI ว่าเห็นรายชื่อนี้หรือยัง แหล่งข่าวท่านนี้บอกว่าโอเค เขาบอกมาแค่นี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าคำว่าโอเคเนี่ยผลงานเป็นยังไงทีนี้ ดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะแต่วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเซ็นโดย ท่านรักษาการ อธิบดี DSI คนใหม่เลย นะลงนามแต่งตั้งโยกย้าย ยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง
ค่ะ
นะ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมวันนี้ยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมฮะ นักข่าวนี่ถามกรณีที่มีการเปิดเผยชื่อมีเอ็ดดี้ ที่หนีคดีอยู่ด้วยนะเกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอกเงินค้ายาเสพติดเป็นผู้ต้องหาสำคัญ วันนี้รัฐมนตรีสมศักดิ์นี่เปิดเผยว่ารายละเอียดแต่ละคดีเนี่ยตนไม่ได้ติดตามนะมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แล้วถ้าตนเองไปติดตามเนี่ยไปล้วงลูกในคดีนี่มันจะยุ่งอันนี้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยก็ออกตัว แล้วก็หันไปเปิดเผยเรื่องยอดเงินที่มีการยึดทรัพย์ได้นะ การอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์เนี่ยนะ มั่นใจว่าจะยึดได้เนี่ยเป็นแสนล้านนะ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าการยึดอายัดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งประกาศในปีงบประมาณว่าให้ยึดอายัดได้จนถึงแสนล้าน วันนี้ได้แล้ว นะรวมทั้งหมดนะตั้งแต่ดำรงตำแหน่งนะฮะ นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นท่าทีบทบาทของรัฐมนตรียุติธรรมวันนี้นะ ที่มีชื่อเอ็ดดี้มาเนี่ยเพราะว่ามีรายงานข่าวว่า กรณีของน็อตกองสลากพลัสเนี่ย เส้นทางเงินที่เจ้าตัวเองต้องชี้แจงกับ DSI เนี่ย ทั้งหมดนะสามสิบเก้าบวกสองก็คือสี่สิบเอ็ดเส้นทางเงิน
ค่ะ
สองน่ะคือห้าสิบสามล้าน นะแยกไปสองก้อนสองเส้นทางเงินแล้วอีกสามสิบเก้าในสามสิบเก้าเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กับอีกเก้าสิบล้าน ในจำนวนนี้ เส้นเงินบางเส้นเนี่ยเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับเครือข่ายของเอ็ดดี้ อันนี้เจ้าตัวต้องชี้แจง ก็เลยกลายเป็นตัวละครสำคัญเพราะว่าเอ็ดดี้เนี่ยก็มีหมายจับอยู่แล้วหนีคดีอยู่
ค่ะ
นะ